สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่น้องทุกๆเครือข่ายทั่วประเทศและทั่วโลก รายการถึงคนถึงข่าวพบกับท่านผู้ชมนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิการายการถึงคนถึงข่าวต้องขอขอบพระคุณท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนที่มอบเวลาของน้ำสมุนไพรก้านตอง ให้กับรายการถึงคนถึงข่าวเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทั่วประเทศนะคะ พี่น้องคะเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ สามารถพึ่งช่อง สิบสาม สยามไทยได้นะคะ ท่านคิดอะไรไม่ออกบอกบรรณวิทย์นะคะ รายการของเรานะคะ ในน้ำสมุนไพรก้านตองนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพของพวกเราได้ทุกเวลาทุกโอกาสและทุกสถานที่นะคะ น้ำสมุนไพรก้านตองหรือน้ำสมุนไพรอื่นๆนะคะ จะมีสรรพคุณในการป้องกันโรคนะคะ และรักษาโรค เมื่อในเราดื่มในระยะการป้องกันโรคนะคะ เราก็ต้องดื่มอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ ดื่มตามปริมาณที่บอกเอาไว้ในสลากนะคะ แต่ในการรักษาโรคนั้นเราจะต้องให้ถึงยานะคะ ถึงยาแล้วก็ถึงระยะเวลาที่ครบจำนวนจริงๆ ถึงจะสามารถรักษาโรคได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็พบกับดิฉันนะคะ รายการถึงคนถึงข่าว สุขภาพดีวิถีธรรม สุขภาพดีวิถีธรรมของเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยน แนวแนวการพูดไปเรื่องราวต่างๆ ไปเรื่อยๆตามสถานการณ์นะคะ ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วมาขอให้เราช่วยนะคะค่ะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ มาจากจังหวัดกระบี่ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ เรื่องของการบุกรุกที่ดินทำกิน แต่วันนี้เนี่ยเรามีท่านทนายความนะคะ นักต่อสู้ของจังหวัดกระบี่มาให้มาปรากฏตัวให้พี่น้องได้ทราบข้อมูลที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นตัวอย่างของจังหวัดที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ลงเป็นข่าวนะคะ เรื่องของการ ให้เปิดสัม เปิดสัมปทาน แล้วก็เมื่อปิดสัมปทานแล้ว ยกเลิกสัมปทานแล้วก็ยังปล่อยให้นายทุนผู้ที่สัมปทานเดิมนั้นเข้ามาทำกินนะคะ แล้วก็ปกปิดประชาชนไม่ให้ผู้ประชาชนเข้าไป ดำเนินการทำมาหากินในที่ดินนั้น จากการที่ได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการบุกรุกจับกุมตามที่เราได้เคยนำเสนอเสนอไปแล้วนะคะ โดยพี่ วิทยาพุ่มวังได้เคยมาออกรายการแล้ววันนี้พี่วิทยาวิทยาก็มาอีกเหมือนเดิมนะคะดิฉันดรมารีรัตน์ เอี้ยวสกุลยังมีหมายเลขโทรศัพท์นะคะ อยู่ใต้ชื่อนะคะ พี่วิทยาพุ่มวังนะคะ ก็เป็นตัวแทนของกลุ่ม ชมรมเกษตรกรพัฒนาอาชีพ และตัวแทนของอดีตทหารผ่านศึกนะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือทนายความชูวงศ์ มณีกุล เป็นทนายความกลุ่มเครือข่ายนะคะ ภาคีเครือข่ายเกษตรกรผู้ไร้ที่ดินทำกินจังหวัดกระบี่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเราจะพูดกันถึง เรื่อง นะคะ ชั่วโมงนี้เราจะพูดกันถึงเรื่อง ที่ดินทำกินนะคะ ที่หมดอายุการอนุญาตจากกรมป่าไม้จังหวัดกระบี่นะคะจำนวน สิบสาม แปลงนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่นะคะ และมีหมายเอกสารหมายเลข หนึ่งสองสาม มาประกอบให้พี่น้องได้เห็นชัดเจนโดยทนายความนะคะ จะไม่มีข้อผิดพลาดในเรื่องของกฎหมายนะคะค่ะ ดิฉันก็จะคือเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะ เราเคยพูดมาแล้วจากที่พี่พี่พี่วิทยาเคยพูด แต่ครั้งนี้เนี่ยท่านทนายมาเนี่ยเป็นความชัดเจนในเรื่องของคดี นะคะ ว่าได้ดำเนินการตามคดีอะไรแล้วบ้างนะคะ เชิญท่านทนายชูวงศ์นะคะ เชิญค่ะ
ก็กราบสวัสดีครับท่านอาจารย์แล้วก็ท่านวิทยาครับสวัสดีพี่น้องทั้งหลาย
วันนี้
คือผมอยากมาอธิบายเรื่อง เรื่องที่ดินที่หมดอายุการอนุญาตจากกรมป่าไม้ในจังหวัดกระบี่มันมีสิบสามแปลงทั้งหมด สิบสามแปลงหมดแล้วพี่น้องอาจจะสงสัยว่าที่ดินที่หมดอายุการอนุญาตจากกรมป่าไม้แล้ว เมื่อหมดอนุญาตแล้วจะไปอยู่ในมือใครครับมันมีกฎหมายครับ
ค่ะแล้วค่ะ แล้วมาที่นี่ มีหนังสือ
มีมีหนังสือเรียบเรียงมาพร้อมหมด
มาถูก ค่ะถูกต้องนะคะ
มีหนังสือเรียบเรียงเอกสารแนบท้ายไม่ได้พกอ้างลอยๆมีหลักฐานยืนยันหมด เคยนำต่อสู้คดีกันบนศาลเดี๋ยวนี้อยู่ศาลชั้นต้น มีคำสั่งจากรัฐมนตรีมีมติครม มติครมมาให้ ให้ดำเนินการว่าที่ดินที่หมดอายุอนุญาตแล้วให้ยุติการอนุญาตไว้ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่หกสิงหาคมสองห้าสี่หกข้อสี่สิบเอ็ดบัญญัติว่าโดยโดยสรุปว่าให้นำมาให้คนจนเช่าต่อคนรวยหมดแล้วให้คนจนเช่าต่อคนละสิบไร่
ค่ะ ค่ะคราวนี้ท่านท่านทนายมาอย่างเป็นทางการนะคะ ตรงนี้นะคะ
ครับ
เอกสารหมายเลขหมายเลขหนึ่งนะคะ หน้าที่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือ มันมีสิบสามแปลงครับนี่
ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ ค่ะ
แล้วก็ตามเอกสารหมายเลขหนึ่งแล้วก็เอกสารหมายเลขสอง ตามมติครมครับ
ค่ะ
ตามมติครม
เอกสารหมายเลขหนึ่งนะคะ
เลขหนึ่ง
ข้อมูลใช้ประโยชน์ พื้นที่ ป่าไม้ของเอกชนที่หมดอายุการอนุญาตแล้วจำนวน สิบสามแปลง
สิบสามแปลงครับ
นะคะ
นี่ครับ
ค่ะ
สิบสามแปลงนี้ แปลงสิบสองสิบสามไม่ได้ไปคัดมันที่อยู่ที่ศาล นี่ที่เป็ดแปลงที่ชัดเจนนี่สิบสองสิบสามผมผมยื่น
ค่ะเดี๋ยวขอขอได้ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะท่านทนายพูดถึงเอกสารหมายเลขหนึ่ง นะคะพูดได้เลยนะคะ
คือพอหมดอนุญาตแล้วก็ คือว่า ป่าไม้ก็ไปแกล้งยึดพื้นที่คืนแค่ปักป้ายไว้เฉยๆปักป้ายเพียงว่าได้ยึดพื้นที่คืนแล้ว
อันนี้เป็นเอกสารหมายเลขหนึ่งค่ะ ค่ะ เอกสารหมายเลขหนึ่งนี่เป็นที่ดินหมดอายุการอนุญาตจากกรมป่าไม้แล้วนะคะ
มีสามแผ่นทั้งหมด
ทั้งหมด สิบสาม แปลง เจ็ดร้อยเจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ นะคะ เมื่อ มีการหมดอายุแล้ว หมดอายุการอนุญาตจากกรมป่าไม้แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
พอแล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ปักป้ายว่า ให้ให้ผู้อนุญาตเอิมออก
มีภาพไหมคะมีเคยถ่ายรูปมาไหม
เขาไม่ไม่มีเคยถ่ายไว้แต่ว่าไม่ได้ออกแล้ว
ค่ะ
ให้ออกแต่ว่า ทำมาเป็นพิธีนะครับเพื่อเพื่อหลีกความผิดตัวเอง
หมายถึง ขึ้นขึ้นป้ายให้บริษัท
ออก
บริษัทที่ที่เข้าที่หมด หมดหนังสืออนุญาตแล้วเนี่ยชื่อบริษัทอะไรฮะ
ที่หมดอ่ะ เออครับ ชื่อเนี่ยเนี่ยมันหมดสิบหมดสิบสามแปลง เนี่ยสุนทรเจียกกที่หนึ่งนภัสชัยเซ้งที่สอง
ค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยทั้งหมดเลยนะ
ค่ะที่ที่โชว์ไปแล้วนะคะค่ะยัง
แปลงเนี่ย
ยังโชว์อยู่นะคะอย่าเพิ่งเอาออกนะคะ
อืม
ค่ะทั้งหมดสิบสามแปลงนะคะ ก็จะมีบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีปราณีนายสนิท
นาทูบิน
ฉายะบุรกุล
สวิน
ห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีวิไลปาล์ม บริษัท จิตทวัฒน์สวนปาล์ม บริษัทฟูจูการเกษตรจำกัดบริษัทกลานี่การเกษตรจำกัดบริษัทเจียววานิชน้ำมันปาล์มจำกัด
บริษัทยนต์สาว
บริษัท
ยนต์สาวการเกษตร
ยน
ยนต์ยนต์สาวการเกษตรจำกัด
ยนสามสาวเหรอ
ยนต์สาวสาวการ
ยนสาวการเกษตรจำกัด
เกษตร ครับนี่มันสองแปลง
แล้วก็ แปลงที่สิบสามก็บริษัทเดียวกันนะคะซึ่งหมดอายุการสัมปทานเมื่อวันที่
ก็ ยนต์สาว ยนต์กัน
สิบแปด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะจำนวน สี่พัน ไร่เศษนะคะค่ะ หลังจากที่หมดอายุ
ผม
เราทราบได้ไงคะ
เออ
ทราบได้ไงคะว่าหมดอายุ
เออผมผมผมขออนุญาตเสริมเสริมท่านนายนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคือคือได้ทราบว่าหมดอายุสัญญาเช่าก็เนื่องจากว่า ทักษิณชินวัตรออกเป็นคำสั่งครม.เมื่อ ยี่สิบสี่สคสี่หก
ที่ที่ลงหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
ว่าให้ยุติการเช่า
ลงหนังสือพิมพ์ไหม
เอ่อมีมีมีคำสั่งครม.อยู่ผม
และแล้วมีแล้วลงข่าวไหม
ลงลงข่าวแต่
ลงข่าวตอนนั้นก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะ
แต่ที่รักครับทั่วทั่วประเทศ
ในที่เป็นที่ทำให้ประชาชนได้รู้ว่า
ได้รู้ได้รู้
สิ้นสุดการสัมปทานแล้วนะคะ
ครับครับครับ
แล้วหลังจากที่ทราบข่าวแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
เอ่อเอ่อพอหลังทราบข่าวแล้วเนี่ย เอ่อทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกับที่ดินเนี่ย ทั้งกรมป่าไม้ทั้ง
ที่ขึ้นป้าย
เอ่อไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ปล่อยให้นายทุนเนี่ย
ในทุนที่ที่หมดอายุสัมปทานแล้วเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อเนื่อง
เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เรื่อยตลอดมา
จนถึงปัจจุบันไหม
เอ่อจนถึงปัจจุบันก็ยังมีครับครับทีนี้
จนถึงปัจจุบัน แล้วแล้วผลประโยชน์ที่เก็บเกี่ยวนั้นเอาไปไหน
เอ่อ
เป็นของนายทุนหรือเอาไปแบ่งกัน
ของของนายทุนแบ่งกับ ผู้เกี่ยวข้อง ผู้ผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องบางส่วน แล้วก็ พวกเราเองก็ เห็นว่าหมดสัญญาเช่ามาหลายเดือนแล้วไม่จัดสรรให้ประชาชนปล่อยให้นายทุน ยังครอบครองหาประโยชน์อยู่กับเจ้าที่ พวกเราก็บางคนใจร้อนก็เข้ายึด บอกว่ายึด
เขายึดพื้นที่ก่อน
ยึดในพื้นที่สวนปาล์มบอกให้ข้าราชการดำเนินการ
ปาล์มไหนแปลงไหน
เอ่อแปลงแรกก็ดูเหมือน เอ่อปลายพระยาไหมท่านนายหรือหรือหรือคลองไหวเล็กก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านนายคุยต่อก็เข้ายึด
ค่ะ
เข้ายึดเมื่อประชาชนเข้ายึดทีนี้ติดป้ายแล้วขึ้นป้ายแล้ว
ขึ้นป้ายว่าไง
ขึ้นป้ายว่า ให้หมดสัญญาเช่าแล้วกลับมาเป็นของรัฐแล้วห้ามห้าม
นายทุน
ใน
บริษัทเนี้ย ห้าม
ห้ามห้ามผู้บุกรุกมันไม่ได้บอกว่านายทุน แต่ว่าที่ห้ามผู้บุกรุกก็ผู้บุกรุกยังอยู่นายทุนยังอยู่ แต่เวลาดำเนินกฎหมายมันดำเนินกับประชาชน
ค่ะ
ไอ้นายทุนนี่ก็ปล่อยโอกาสเนี่ยให้ทนายคุยตรงเนี้ย
ค่ะเดี๋ยว ค่ะขอขออนุญาตนะคะ
ครับเชิญเชิญเชิญ
ท่านทนายคะคำว่าผู้บุกรุกที่ขึ้นป้ายเนี่ยห้ามห้าม ห้ามประชาชนบุกรุกใช่ไหมขึ้นป้ายว่าไงคะ
เขาว่าห้ามประชาชนบุกรุก
คำว่าประชาชนบุกรุกเนี่ยรวมถึงรวมถึงบริษัทที่ที่หมดอายุสัมปทานด้วยไหม
แต่ที่ขึ้น
คำว่าประชาชนเนี่ย
ครับแต่แต่ที่เขาขึ้นป้ายเขาเขาหาว่าชาวบ้านเขาไปบุกรุกแต่กลุ่มผมผมเคยผมว่าผมไม่ได้บุกรุกผมประท้วงเพราะที่ผ่านมาผมประท้วงที่หน้าป่าไม้กระบี่เมื่อเมื่อเดือนพฤษภาห้าห้าห้าสิบหก ไม่คืบหน้าร้องสามวันแล้วก็ประท้วงศาลากลาง แล้วก็ไม่คืบหน้า แล้วก็ เลยไม่มีหนังสือครับมีหนังสือมาเมื่อวันที่เก้ากันยา เก้ากันยาห้าหกจากอธิบดีกรมป่าไม้ หนังสือ
แท้จริงแท้จริงแล้วไม่ได้บุกรุกเข้าไปประท้วงเท่านั้นเองใช่ไหมประท้วงเพื่อขับไล่นายทุน
ประท้วงครับประท้วง ประท้วงเพื่อประท้วงเพื่อขับไล่นายทุนแล้วก็นำที่ดินที่หมดอายุการอนุญาตแล้วนี่มาจัดสรรให้คนจนเช่าตามมติครม.วันที่หกสิงหาคมสองห้าสี่หกข้อสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
คนละสิบไร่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 ไม่ได้ไปบุกรุก
อันนี้เป็นเป็น
อันนี้คือสัญญาเช่าของบริษัทยูนิวานิชครับ
อันนี้เป็นสัญญาเช่านะคะเป็นสัญญาเช่าเป็นพื้นที่
ที่ที่ที่ผมเข้าไปเรียกร้องครับที่ผมกลุ่มผมประท้วงเรียกร้องถูกคดีคดีขยับครั้งคดีขยับครั้งขยับสี่ครั้งสี่คดีผมประท้วงว่าไม่ได้ผมไม่ได้บุกรุก
เข้าไปเข้าไปประท้วง นะคะ ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาผมก็
อันนี้เข้าไปประท้วง
ประท้วงครับ
นะคะไม่ได้เข้าไปบุกรุกนะ
สร้างเพิงพักไม่ได้ไม่ได้มายึดสวนปาล์มไม่ได้บุกรุกก็
ค่ะ แต่แต่โดนข้อหาบุกรุกหรือยังไง
บุกรุกครับเขาบุกรุกแต่ผมสู้คดีครับ
โดนข้อหาบุกรุก
ค่ะ
มาบุกรุก
ก็ใครแจ้งความว่าท่านทนายไปบุกรุก
ป่าไม้ ป่าไม้ครับ
ป่าไม้เข้าไปแจ้งความว่าบุกรุก
แต่เขาไม่แจ้งความกับกับบริษัทอยู่นี่วานิช
ขอตรงนี้ด้วย
กับบริษัทเดิมเขาไม่แจ้งเขาปล่อยอยู่เฉย
ค่ะ
เขาไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทซึ่งหมดสัมปทานแล้วยังอยู่จริงๆก็ต้องข้อหาบุกรุกด้วยเขาบุกรุกจริงๆผมประท้วง ผมประท้วงต่อประท้วงเรียกร้องโดยหอบเปิดเผยจากจากอาวุธประท้วงเหมือนประท้วงในสนามบอลประท้วงหน้าศาลากลางไม่ใช่ประท้วงกลางถนนมันกีดขวางถนนอันนี้ประท้วงโดยหอบสร้างเพิงพักกลางเต็นท์ชั่วคราวแล้วติดป้ายหน้าหน้าหน้าแปลงว่าพวกเรามาเรียกร้องตามมติครม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราขึ้นป้ายของเราด้วยใช่ไหมคะว่า
ขึ้นป้ายได้ครับขึ้นป้ายด้วย
เรามาเรียกร้องตามมติของครม.
เรียกร้องมติครม ยี่สิบหกสิงหาคมสองห้าสี่หกข้อสี่สิบเอ็ดซึ่งเขาบัญญัติไว้ชัดแล้วก็มีคำพิพากษาด้วยนะครับ
นะคะ
ศาลปกครองเคยพิพากษาแล้วนะว่าต้องจัดสรร
อ่า ค่ะ ในในแผนที่นี่เป็นแผนที่ที่ เขียนว่ายังไงคะ
แสดงพื้นที่บริเวณของบริษัทเจียนวานิชจำกัดแต่ว่าบริษัทเจียนวานิชนี่เขาต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทยูนิวานิช
ยูอ
อ่าอันนี้บริษัท
ยูนิ
แผนที่แสดงพอสังเขปของบริษัทเจียนวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดเข้าทำประโยชน์ตามหนังสืออนุญาตเนี่ยเลขที่นี้นี้เมื่อวันที่สิบเก้า
มกราค
กรกฎาคมสองแปด
มสองพัน ห้าร้อย
ที่แปดสองหมื่นไร่
สองหมื่นไร่
อ่า
สองหมื่นไร่อยู่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เนี่ย ไม่ไม่ใช่ อันนี้อำเภอปลายยาครับอันนี้อำเภอพระแสงนี่ถัดไปครับอยู่อำเภอปลายยากับกระบี่
อ๋อรอยต่อเป็นรอยต่อ
รอยต่อครับ
นะคะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้นี่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้อำเภอปลายยานี่อยู่ในรูปแผนที่นี้ครับ
ในรูปแผนที่เฉพาะเฉพาะขอบเขตที่เป็นแผนที่นี้นะคะ
เออนี่นี่ ขอบเขต อ่าครับนี้นี้อันนี้แผนที่กลางบริเวณใกล้เคียงครับ และบริษัทนี้ยังบุกเขตรักษาพันสองพันสามร้อยไร่นี่นี่บุกเข้าไปด้วยตรงนี้
บุกเข้าไป
นี่ผมเข้าไปตรวจกับทหารเองวันนั้น
อ่า เข้าไปในเขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่า
สัตว์ป่าสองพันสามร้อยไร่
สองพันสามร้อย ไร่
อืม
ก็กลายเป็นสี่ สองพัน สองพัน นี่มันสองหมื่นไร่
สองหมื่นไร่บวกเป็นสองพัน
สองหมื่นสองพัน
สองพันสอง
สองหมื่นสองพัน
สามร้อยไร่
สามร้อยไร่
แต่บริษัทนี้ได้ได้ทำประโยชน์ในสองหมื่นไร่ได้ทำประโยชน์จริงได้แค่แค่หนึ่งหมื่นเก้าร้อยกว่าไร่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าไร่เพราะว่าชาวบ้านอยู่เดิมแผนที่นี้ก็นั่งขีดบนโต๊ะนะครับ อดีตที่ผ่านมาเมื่อปีสองหกสองสองแปดชาวบ้านอยู่ก่อนแล้วเขาก็มาขีดครอบชาวบ้านก็ไม่ออกประมาณเก้าพันกว่าไร่ที่
อืม
จริงเขาทำเขาทำประโยชน์ได้หนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าไร่ในในในสองพันสองหมื่นเนี้ยแล้วบุกไปอีกบุกไปอีกสองพันสามร้อยไร่
แนว เป็น ค่ะ
ประมาณละหนึ่งที่เขาทำประโยชน์จริงๆหนึ่งหมื่นห้าพันไร่ประมาณนั้นนะครับ
เอ่อเป็นแนวเขตพื้นที่แผนแผนที่ที่โชว์นะคะเป็นแนวเขตพื้นที่ที่อนุญาต
มีแนวเขตชัดเจน
ลงนามโดยนายบุญช่วง นายบุญช่วยนะฮะนายบุญช่วงหรือบุญช่วย
ช่วยไหม
นายบุญช่วยหะตะ ชาติเหรอ นามสกุลอะไร
ฮาตาบาต ผู้อนุญาตเนี่ยนาย
หัตบาท ผู้อนุญาตนะคะ ผู้อนุญาตนี่ก็ต้องเป็นเป็นผู้มีอำนาจของเขตป่าสงวนนี่ถูกไหม
นี่ครับ ผู้อนุญาตคือนายบุญช่วย
หุหุ
หุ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 ตาชาตินะครับนี่ครับ
หุตชาติผู้อนุญาต
ผู้อนุญาตนายบุญช่วยผู้อนุญาตผู้ขอ ผู้
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
อ๋อใช่ท่านผู้ผู้ขออนุญาตอันนี้ผู้ผู้อนุญาตคือผู้ผู้ว่าผู้ว่าอนุญาตนี่ผู้ขอ
อ๋อ อ๋อลงชื่อผู้ขอ
นี่นี่คือผู้ขอนายบุญช่วยหุตาชาติและผู้อนุญาต ผู้ว่า นายชัยวัฒน์คงสวัสดิ์ โอ้ไม่ใช่ครับผิดผิดแล้วนายบุญช่วยนี่คือคือผู้ว่า นายบุญช่วยหุตาชาตินี่คือผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เมื่อสมัยนั้นนะครับ แต่ผู้ขอนี่ผู้ขอรับอนุญาตในนายชัยรัตน์คงสวัสดิ์ผู้รับอนุญาต ป่าไม้เป็นพยานสองคนนี่ครับ ตามหนังสืออนุญาตนี่ครับ
ค่ะ
นี่หนังสืออนุญาตลงวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ สรุปว่าที่ดินแปลงนี้หมด
เมษายน
หมดอ่าหมดอายุ
เมื่อที่
เมื่อ วันที่
ยี่สิบเอ็ดเมษายน
ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมดอายุไปแล้ว
ครับ ครับใช่ครับ
หมดอายุการสัมปทานไปแล้ว
ครับ หมดอายุไปแล้วแต่บริษัทก็ยังอยู่ โดยเจ้าที่
แต่ได้ได้ทุนคนนี้ยังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันยังอยู่ทำประโยชน์อยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะและที่ท่านทนาย กับพี่วิทยาเข้าไปแสดงตนประท้วงว่าทำไมไม่ขับไล่นายทุน
ครับ
คนนี้ให้หมดอายุสัมปทานและให้ออกจากพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่กลายเป็นถูกแจ้งความจับว่าเป็นผู้บุกรุก
สำเร็จ บุกรุก
ที่แปลงแปลงอดีตสัมปทานตรงนี้
ครับ
ครับครับ
ค่ะและเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น
และถูกฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายด้วย
เนี่ยวันที่ผมเข้าเข้าไปท้วงผมทำหนังสือถึงเนี่ยให้เจ้าหน้าที่รับเซ็นรับนี่ตำรวจสันติบาลเซ็นรับว่า
ค่ะ อันนี้เป็นเอกสารเข้าประท้วงไม่ใช่ไม่ใช่เข้ายึดพื้นที่นะเป็นหนังสือประท้วงนะคะ
วันที่ยี่สิบห้ามกราคม ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ยึดพื้นที่ไม่ได้บุกรุก
อันนี้เป็นหนังสือ
แสดงเจตนาการเข้าเรียกร้องประท้วงโดย
อ่าอันนี้เป็นค่ะแสดงเจตนา
กับตำรวจสันติบาลวันที่เข้าแปลงประท้วงครับ
ค่ะหลักฐานหลักฐาน
ครับ
หลักฐานแสดงเจตนาว่าเข้าไปประท้วง
ประท้วง
ให้ขับไล่
ให้กับไล่บริษัทออกไปบริษัทออกออกก็จะออกด้วยแล้วก็
ให้ ชื่อบริษัทอะไรนะ
บริษัทเจียนวานิชหรือบริษัทยูนิต
เจียนวานิช
บริษัทเจียนวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัด
ยูนิวานิช
เมื่อยี่สิบห้ามกรา
ค่ะ
ยูนิวานิช
ค่ะ
ให้บริษัทออกจากพื้นที่ บริษัทออกก็จะออกแล้วก็นำพื้นที่นี้มาจัดสรรให้คนจนตามมติครม.ปีสี่หกข้อสี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวจัดให้ตรงหน่อยนะ เอกสารนะ ค่ะ
แล้ว
อันอันนี้เป็น
แล้วผมผมผมปักหลักประท้วงสร้างเพิงพักชั่วคราวอังเต็นท์ครับ
เราก็แล้วก็ขึ้นป้ายด้วย
ขึ้นป้ายด้วยว่าพวกเรามาเรียกร้อง
อ่าแล้วแล้ว แล้วทำไมไม่ได้ถูกจับข้อหาบุกรุกล่ะ
บุกรุกเขาตั้งข้อหาผมก็สู้
ค่ะ
ผมก็ต่อสู้ตามที่ต้องสู้กับสามศาลครับศาลแรกก็เพิ่งพิพากษาไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนา
ค่ะ
แต่ว่าปรับ แต่ผมก็จะอุทธรณ์ฎีกาต่อ
ปรับเท่าไหร่คะ
ปรับสี่หมื่น
ปรับปรับในฐานะที่
บุกรุก
ที่เข้าประท้วง
แกนนำว่าผมแกนนำ
แกแกนนำบุกรุก
ปรับสี่หมื่นแล้วผมจะอุทธรณ์ฎีกาต่อไปว่าผมไม่ได้บุกรุก
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาผมก็ไม่อยากเข้าไปในแปลงหรอกครับมันอย่างว่ามันเหนื่อยถูกยิงตาย
ค่ะเอกสารนี้ก็ลงวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม
เนี่ย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะมีข้อความว่าเนื่องจากบริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนหมดอายุการอนุญาตให้ทำประโยชน์ปลูกปาล์มน้ำมันในที่ดินเนื้อที่จำนวน สองหมื่น ไร่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมดอายุมาตั้งสองปีแล้วนะ สองปีก่อนที่จะมีหนังสือฉบับนี้นะคะแต่ปรากฏว่าบริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนยังคงครอบครอบครองทำประโยชน์อยู่เช่นเดิม แม้หนังแม้มีหนังสืออนุญาตให้เก็บหาของป่าซึ่งอนุญาตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีหนังสืออนุญาตให้เข้าไปเก็บของป่าเหรอ
ครับแต่ว่าคนละประเด็น
ให้ให้ประชาชนเข้าไปเก็บของป่าใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ให้บริษัทยูนิเก็บหาของป่าแต่ก็ต้องออกไปไม่ได้อะไรหนังสืออนุญาตนี้แล้วจะอยู่ธรรมดาได้เหมือนเดิมคือต้องออกไปเหมือนไปเก็บของป่า แล้วมาเก็บเอาทีทีหนึ่งของข้างบางคราว
ไป ไปไปเก็บของป่าแต่ว่าที่จริงๆไปเก็บปาล์ม
จริงๆแล้วคือของตามตามกฎหมายเมื่อหมดสัมปทานแล้วผลปาล์มนี่เป็นของป่าครับ
อ๋อเป็นของป่า
เป็นของป่าบริษัทต้องออกออกไปแล้วแล้วมาเก็บของป่า เป็นครั้งบางคราวแต่อันนี้ยังอยู่
เออต้องต้องออกต้องออกไปเลยแต่ไม่ออก
ต้องออกต้องออกอย่างเดียว ไม่ออกครับ
ไม่ออกแต่ก็ยังเก็บของป่าคือน้ำมันปาล์มเมื่อต้นปาล์มเนี่ยเมื่อหมดอายุแล้วจะกลายเป็นของป่า
เขายัง ของป่าครับ
นะคะ
ในที่หมดสัมปทาน
อ่าแล้วก็ยังมี ทาง <laughs> ทางกรมป่าไม้ก็มีหนังสือออกให้ต่อเนื่องให้บริษัท บริษัทยูนิวานิชเนี่ยเข้าเข้าไปเก็บหาของป่าคือน้ำมันคือต้นปาล์มอันนี้นะคะ อนุญาต ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สิบเอ็ดมิถุนายนคือหนึ่งปีห้าแปดนะคะ
หนึ่งปี แล้วก็
เสร็จแล้วต้องออกไปจากพื้นที่ถูกไหม
ครับแล้วก็ยังยังมีใบที่ใบใบที่สองยังมีอีกครับจะหมดวันวันที่หนึ่งมิถุนาสิบเอ็ดมิถุนาจะถึงนี่ครับ
ค่ะนี่ในนี้ก็บอกว่าหากบริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดไม่ออกไป พวกเรา
ก็จะไม่ออกพวกผมจะไม่ออก
จะไม่ เราเราไปทำการประท้วง
ประท้วงก็จะไม่ออกครับ
อ่าถ้าบริษัทนี้ไม่ออกเราก็จะไม่ออกนี่เป็นนี่เป็นหนังสือแจ้งว่าเราประท้วงนะคะ
จะไม่ออก แจ้ง ครับแจ้งกับเจ้าหน้าที่
ค่ะเราก็จะไม่ออกไปแน่นอนนะคะถ้าหากรัฐทำทำการขับไล่เราเชิญเราออกไปบริษัทยูนิวานิชนี่ก็ต้องออกไปด้วยกับเราถูกไหม
ตำรวจ เอาไปด้วยกับเราใช่ครับ
อ่าแล้วก็มาฉบับที่สอง
ก็ก็เหมือนเหมือนกันหมดครับแต่ว่าแต่ว่ายื่นให้ป่าไม้อันนี้อันนี้ยื่นให้ตำรวจแล้วก็เซ็นรับ
อ่ะ ค่ะ
อันที่สองก็ยื่นให้ป่าไม้
แล้วแล้วแล้วต่อมามีมีมีอนุญาตต่อ
อันนี้ เขาเขาก็มีครับใบใบอนุญาต
มีไหม
ไม่ได้ออกมาครับมีอนุญาตเก็บหาของป่าต่อให้ให้บริษัทอยู่นี้วันนี้หมดวันที่สิบเอ็ดจะถึงแล้วเนี่ย ต่อปีต่อปีปีต่อปีปีต่อปี
อ๋อ ปีต่อปี
ครับ
อ๋ออนุญาตให้เก็บของป่าต่อไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆปีต่อปีสิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ย
อ่า เมื่อเมื่อมันมีการเก็บของป่าก็ต้องมีมีรายได้ถูกไหม
มีได้ครับใช่
บริษัท บริษัทวานิชนี่ก็ต้องมีรายได้
ครับ
เมื่อยูนิวานิชมีรายได้แล้วก็ยังเป็นผลประโยชน์ ของบริษัท
ครับ
และเสียภาษีไหม
ไม่เสีย
ไม่ต้องเสีย
ยุติยุติการเสียเสียภาษีเมื่อเมื่อหมดสัญญา ผมเคยกล่าวกับอาจารย์ว่าที่ดิน ถ้าสมมติว่ารวมแล้วนี่มันมันหลายแสนไร่แต่พูดเฉพาะเจ็ดเจ็ด เจ็ดหมื่นกว่าไร่แปดแปดหมื่นไร่เนี่ย ให้ประชาชนเช่า แปดหมื่นไร่ก็แปดหมื่นร้อยต่อปี แปดหมื่นร้อยต่อปีนี่ สิบ สิบกว่าปีที่ไม่ได้สักบาทเดียวเข้ารัฐเนี่ยมันสูญเสียอย่างน่าเสียดายมาก แล้วก็ครับ
อันนี้ก็แสดงว่า
อืม
มีการอนุญาตให้กับกับให้บริษัทยูนิวันที่เด็กกลับเข้าไปกับไม่ได้กลับคือยังตั้งหลักอยู่ตรงนั้นไม่ได้ออกไปแล้วก็เก็บเกี่ยวของป่าคือน้ำมันปาล์มไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันใช่ไหมที่มีหนังสืออนุญาตและอนุญาตอีก
ครับคือ
ฉบับสุดท้ายเสร็จสิ้นจะหมดอายุเมื่อไหร่นะ
วัน วัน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 ที่สิบเอ็ดมิถุนายนจะถึงนี่ครับ
แล้วเราทำไงอ่ะ
ผมก็ไปคัดค้านคือไปไปผมไปยื่นหนังสือให้ให้ให้ชาวบ้านขออนุญาตเก็บหาของป่าบ้างคนละสิบไร่เขาก็ไม่อนุญาต แล้วเขาเขาก็อนุญาตให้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 บริษัทเมื่อเมื่อหมดเมื่อวันจะหมดใกล้ๆจะหมดวันที่ห้าแปดนี่ครับ เมื่อประมาณก่อนก่อนนี้ประมาณสิบวันได้ก่อนวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนห้าแปด ผมก็ไปยื่นพาชาวบ้านประมาณสามพันคนไปขอยื่นขออนุญาตเก็บมาขอเก็บบ้าง
ขอเก็บบ้าง ขอเก็บบ้าง
เขาก็ไม่อนุญาตเขาก็อนุญาตให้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 บริษัทตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนห้าแปดจนถึงจนถึงจะห้าเก้าจะถึงเนี่ยไม่กี่วันนี้วันนี้วันที่
ห้าเก้า
หนึ่ง
วันนี้วันที่หนึ่งอีกอีกสิบวัน
ยังอีกสิบวัน จะหมด จะหมดแต่จริงๆแล้วมันการอนุญาตนี่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าตราบใดมันมีระเบียบของ กระทรวงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหากว่าพื้นที่ใดมีชาวบ้านเข้าไปเรียกร้องเพื่อให้จัดสรรเขาห้ามอนุญาตเด็ดขาดมันมีข้อมูลผมเห็นชัดเจนนี่ถ้าผมพูดผิดผมติดคุก มันมีข้อมูลหมดผิดกฎหมายผมก็ไปร้องเรียนที่ปปชแล้ว ไม่คืบหน้าเลยผมว่าการออกไม่ชอบให้ดำเนินคดีกับเจ้าที่ของรัฐนายอาคมยุทธนาหัวหน้า ป่าไม้อะไรทรัพยากรป่าไม้ ก็ไม่คืบหน้าครับ
ค่ะ เราก็หมดเวลาครึ่งแรกนะคะ ครึ่งครึ่งแรกเราหมดเวลาตรงนี้เราต้องหยุดพักสักครู่นะคะและช่วงต่อไปนะคะพี่น้องคะเรามาดูว่าหลังจากที่ท่านทนายเนี่ยยื่นหนังสือคัดค้าน การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของบริษัทดังกล่าวนะคะ และขอให้ประชาชนเข้าไปเก็บเกี่ยวบ้าง ไปยื่นที่ใดนะคะแล้วก็ผลเป็นอย่างไรยื่นแล้วยื่นอีกที่ใดบ้างอย่างต่อเนื่องนะคะเรามา ดูกันช่วงต่อไปนะคะพักกันสักครู่ค่ะ